กว่าที่เราคิดเยอะครับ โดยราคาทองคำณวันนี้เนี่ย มีการปรับตัวลงมาสู่ระดับที่ 2,124 เหรียญ ลงมาจากเมื่อคืนเนี่ยประมาณสัก 0.16% ถามว่าราคาทำไมมันลงแรงจัง เพราะว่าไฮเมื่อคืนเนี่ยอยู่ที่แถว 2,142 นะครับ แล้วก็ล่วงลงมา ผมบอกไว้ก่อนนะหนึ่งเลยก็คือว่าการที่เมื่อคืนเนี่ยราคาลงมาแรงๆเนี่ยเป็นเพราะว่า ราคาทองคำขึ้นไปใกล้แนวต้านสำคัญที่เป็น all time high ครับของทางราคาทองคำเนาะเพราะว่า all time high ของทองคำเนี่ยในทองโลกเนี่ยอยู่ที่ 2,146 ครับ ตอนนี้มันใกล้มาก และคนกังวลว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ย ลงแรงแน่ เพราะอะไรครับ ถ้าขึ้นไปแถวๆนั้นมันอาจจะเป็นเกิดภาพของ double top Double top คือภาพของทางเทคนิคเนาะที่บอกว่าการที่มีราคาขึ้นมา2อันเนี่ยมันมักจะเกิดเรื่องของราคาที่ลงแรงๆเหมือนกัน มันก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะเกิด double top คนก็เลยกังวลครับเทขายมาก่อน ไม่รู้แหละฉันเก็บกำไรก่อนเพราะกำไรฉันเยอะมากๆเพราะว่านับจากวันศุกร์ถึงปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาเกือบจะ100เหรียญนะครับ แค่ใช้เวลาประมาณ3วันเนี่ยโอ้โห100เหรียญมีเห็น เดือดมากเดือดมาก ผม มองว่าวันนี้ จุดที่น่า short มี2จุดครับ ใครอยากจะ short จุดแรกคือ การหลุด 2,113 เหรียญครับ หรือ2การ rebound ขึ้นมาแถว ไม่ผ่านนะครับ 2,146 2 จุดนี้น่า short ถามว่าเฮ้ยแล้วที่เราซื้อกันอยู่ล่ะทำไงดี วันนี้เราจะมีการเหวี่ยงให้เห็นบ้างครับการเหวี่ยงขึ้นมาเมื่อวานเราแนะนำซื้อแถว 2,125 นะครับถ้าวันนี้ขึ้นมา 26 27 28 ทำกำไรก่อน แล้วอย่าเพิ่งเข้าลอง รอความชัดเจนของคุณเจอโรม พาวเวลนะครับในค่ำคืนนี้เสียก่อน รอนะครับอย่าใจร้อนเข้าไปก่อน ถามว่า ทำไมถึงอยากให้รอ ถ้ามันเป็นตามคาดเราจริงอะราคาทองอะลงแน่ๆคุณเจอโรม พาวเวลพูดตอน 4 ทุ่มนะครับใครที่นอนดึกนอนเอาแรงตอนกลางวันก่อน แล้วค่อยไปดูตอนกลางคืนตอน 4 ทุ่มนะครับ ในมุมของผมผมจะรายงานอย่างนี้ครับว่าใครอยู่ฝั่งรองตอนนี้เริ่มทยอยปิดสถานะก่อน นะครับในระยะสั้นๆคนเล่นสั้นปิดสถานะก่อน แล้วถ้าเป็นไปตามคาดเจอโรม พาวเวลส่งสัญญาณนะครับ ขึ้นดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ยขออภัยลดดอกเบี้ยเดือน7ถึง12จริงๆอ่ะทองน่าจะลงแรงๆ แต่ถ้าหากว่าผิดคาดนะครับคุณเจอโรม พาวเวลบอกว่าเฮ้ย ฉันลดเดือน3เลย ถ้าลดเดือน3จริง อย่าเล่นในฝั่ง short นะครับเพราะราคาทองคำทำ all time high แน่ เพราะเนื่องจากว่ามันผิดคาดครับตลาดคาดว่าเดือน6ต้องลด แต่บอกว่าเดือน3ถึงเดือน4เดือน5เนี่ยถ้ามากกว่าเดือน6อ่ะทองขึ้นแน่แน่นอนครับ เราต้องวิเคราะห์กันให้ขาดนะครับแต่รอแค่ความเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเอง เจอโรมพาวเวลจะออกมาแบบไหนเรามีการป้องกันทุกทาง แต่ถามว่าแล้วถ้าหากว่าคุณเจอโรมพาวเวลบอกว่า ฉันจะลดดอกเบี้ยเดือน6จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตลาดอาจจะมีโอกาสปรับลงจากการ sell on fact นะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดก็คาดอยู่แล้วว่ายังไงนะครับเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยเดือน6แน่ๆฉะนั้นตอนนี้เรามี3ทางให้เลือกนะ เจอโรมพาวเวลนะครับบอกว่าลดดอกเบี้ยไวกว่าที่เราคาดก็คือไวกว่าเดือน6ราคาทองขึ้นแน่2เจอโรมพาวเวลบอกว่าลดดอกเบี้ยเดือน6ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลง3นะครับเจอโรมพาวเวลบอกว่าเฮ้ย ฉันจะต้องลดดอกเบี้ยไกลกว่าเดือน6นะ อันนี้ทองก็จะลง นะครับภาพเป็นประมาณนี้ ความเป็นไปได้ของการลงมีมากกว่าแน่นอนครับประมาณ 66% ที่จะลงในรอบนี้ขึ้นเนี่ยแค่ 33% นะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะเพราะว่าจาก3ทางที่เราคุยเนี่ยมันค่อนข้างยาก อันนี้คือแค่ในเรื่องของคุณเจอโรมพาวเวลเนาะ ส่วนอื่นๆล่ะมีอะไรบ้าง เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายในการเจรจานะครับการหยุดยิงของอิสราเอลกับฮามาส สิ่งที่ตลกก็คือว่าการเจรจาเกิดขึ้นครับมันเกิดขึ้นจริงๆ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่า คู่ขัดแย้งไม่มาเจรจา โดยการเจรจารอบนี้มีทางฝั่งของฮามาสสหรัฐ อียิปต์ แล้วก็กาตาร์ที่เป็นคนเจรจาคำถามคืออ้าว อิสราเอลไปไหนอ่ะ ไม่มาเข้าร่วมการเจรจาครับ เนื่องจากว่าอิสราเอลให้เหตุผลว่า ตัวของฮามาสเองเนี่ยไม่จริงใจในการเจรจา นะครับเพราะว่า เขา ไม่ทำตามข้อเรียกร้องของอิสราเอลที่ขอให้ฮามาสเนี่ยส่งรายชื่อตัวประกันมาให้เพื่อที่จะประเมินว่าตอนนี้มีตัวประกันมากน้อยแค่ไหนหรือมีใครเสียชีวิตอย่างไรกันบ้าง เขาต้องการแค่นั้นครับแต่ทางฮามาสไม่ได้ทำให้ ซ้ำร้ายนะครับยังไงก็ตามอิสราเอลยังส่งเครื่องบินรบนะครับหรือการส่งขีปนาวุธเนี่ยเข้ามาในฝั่งของทาง ฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง นะครับในเมืองของลาฟายังเกิดขึ้นครับมันก็เลยเป็นภาพที่การเจรจาไม่เกิด แล้วถามว่า อเมริกาเข้าแทนแล้วยังไงอ่ะในเมื่อ อิสราเอลไม่ฟังอเมริกาแล้วครับ คือถามว่าในมุมผมถ้าผมเป็นมองเป็นอิสราเอลเนี่ยทำไมถึงทำอย่างนั้น เขามองว่าจังหวะนี้ คือจังหวะที่สามารถจบสงครามได้ครับแต่ในมุมผมอ่ะผมมองว่า มันแค่ ยืดเวลา ของสงครามไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าสมมติยึด กาซาทำลาย ฝั่งของ ฮามาสได้จริงๆคำถามคือ มันก็ยังมีกลุ่มต่อต้านอิสราเอลเนี่ยในรูปแบบอื่นๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นฮิสบัลเลาะห์นะครับใน เลบานอนนะครับที่ยังอยู่เนาะ แล้วก็ยังมีกลุ่มฮูตี ที่อยู่ในเยเมนอีกที่ก็ไม่เห็นด้วยกับการโจมตีดังกล่าว คำถามคือถ้าจะจบสงครามคือต้องไล่ฮิสบัลเลาะห์กลุ่มฮูตีไปด้วยเหรอซึ่งการเกิดกลุ่มใหม่ๆได้มันมีอยู่แล้วครับ มันไม่จบไม่สิ้นนะเรื่องนี้ มันก็เลยไม่เห็นภาพว่าสงครามมันจบยังไงครับผมเห็นภาพแต่ว่าการกระจายตัวของสงครามเนี่ยมันกำลังจะเป็น ชาติ อิสราเอลกับชาติที่สนับสนุนอิสราเอล สู้กับในฝั่งของกลุ่มชาติมุสลิมมันก็เลยเป็นภาพที่น่ากังวลครับ ถามว่าตอนนี้การเจรจามันจบลงแล้วแล้วก็ไม่ได้ข้อตกลง ราคาทองอาจจะขึ้นได้ต่ออีกนิดหน่อยครับไม่ได้เยอะมากตอนนี้ คนกำลังสนใจกับเฟดครับในมุมผมอธิบายอย่างนั้นนะผมเลยพูดเฟดขึ้นก่อนแล้วก็ฮามาสการหยุดยิงไม่ได้ส่งผลอะไรมากนัก ฉะนั้นคืนนี้ราคาทองคำต้องลุ้นกับเฟดอย่างเดียวครับ โอเค เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ของราคาทองคำที่จะลงมากกว่าที่จะขึ้น อันนี้คือทองโลกนะ มาดูที่ในฝั่งของค่าเงินบาทครับ